รถไม่ไหวหรือคนไม่ไหว
ทำไมกดเกียร์หนึ่งไม่ได้
ฮะ เป็นไง
มันกดเกียร์หนึ่งทำไมมันกดยากจัง
อ๋อโอเค แต่แล้วมันจะง่ายกว่า
เปลี่ยนให้แกเอาคณะ
เบื้องหลังการถ่ายทำนะ
ชอบแก
พักก่อนก็ได้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนจอดคู่กับผมอะจอดตรงนั้น
ใช่ไหมดับเครื่องก่อนก็ได้ แสดงว่าไม่มีกำลังแบบเนี้ย ตรงไหน
กดเกียร์หนึ่งยาก สำหรับตอนนี้ขอพักก่อน
พักยก
อาจารย์จะพูดอะไรสักหน่อยไหม
ผมอยากพูดว่า ลุยสมชื่อ แล้วก็เหนื่อยสมชื่อจริงๆขอครับ ตอนนี้เราถึงจุดไหนเราก็ไม่รู้เพราะผมไม่มีแรง
อีกนิดนึงอยู่ตรงนั้นกินน้ำก่อน
รถนี่ได้ขึ้นได้เลย
ฮะมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไง
นะ หรือมันจะขึ้นได้ยังไง
แต่ตอนลงจะลงง่าย ตามดับเครื่องก่อนไหม
เหล็กไม่ดีอีกละตอนลง
ตอนลงต้องลงเกียร์ ไม่เกียร์เลย ไม่
เหนื่อยนะ
เหนื่อยแต่ว่าเราใจ
Adventure
เหนื่อยแต่ว่าสุดยอดทีมงานของเรา ไม่แพ้กัน นะครับเราลุยอยู่แล้ว
โอเค
ช่วงต่อไปยิ่งมันกว่านี้ครับ เราก็รู้ว่ามันอย่างไรตอนนี้ขอพักก่อน
เอารถยนต์ลงไปนู่นได้แต่มันมีหินนั่นน่ะ